見せてやるよ。シャリンガンの本当の力をな。
และนี่คือ skin ของซาสึเกะ ฮีโร่ของชูยงนะครับผม เป็นตัวที่ทั้งพิวแรงและก็สามารถยิงเป็น ธนูระยะไกลๆได้แบบว่าโคตรโคตรโกงไปเลย เราสามารถแย่งเต่าจากฝั่งตรงข้ามมาได้ เราก็มีไทเกียมาถูเรา เรากำลังจะตายใช่ไหม ผมก็เลยยิงไป เพื่อการเช็คว่าถึงไหม แต่มันไม่ถึงไง แต่เพื่อนเราร่วมทีมเรา สวนกลับมาได้เหมือนกัน แล้วก็ผมก็ใช้ธนูในการยิงสักพักก็มีจูเลียตโผล่มาจากในป่า ผมก็เลยซาเกินไป ผมก็เลยเข้ามาในพุ่มแล้วผมก็ตาย จากนั้นผมก็เลยแค้น ผมเลยไปเอา buff มันน่ะเรียบร้อย แล้วผมก็เห็นข้างล่างเขากำลังเล่น fight อยู่ เขากำลังเปิด fight ผมก็เลยเข้าไปเล่นกับเขาด้วย ผมก็เลยเอาใช้ skill 2กับ skill 1ไป ตอนนี้ไอ้ฝั่งนู้นไอ้ตรงนี้มันหนีไป ผมก็เลยใช้ skill 2ในการ พ่นอะไรพ่นไฟวะ เนื่องจากฝ่ายตรงข้ามมันเห็นผมว่าจะแย่งเต่าเขา มันก็เลยโถมเข้ามาหาผม อ๋อฮือแบบว่าไทเกียมัน flicker เข้ามาหาผู้เปิด ulti โถมแต่มันไม่โดนไง ผมก็อยากช่วยเพื่อน ผมก็เลยเข้าไปอีกรอบนึง แล้วผมก็ตายอีกรอบ อ้าว ตายแล้ว แต่จังหวะนี้ฮิโรโนะมาเห็นเรา มันก็เลยเดินอย่างนั้น โหโคตรฮาเลย ผมก็ไม่ไหว ผมก็ อยากจะได้ kill ผมก็เลยตามไปเพื่อเก็บ kill อีกรอบหนึ่ง อีกรอบนี้ผมก็หมั่นไส้เหมือนกัน ผมหมั่นไส้หรอกหมั่นไส้จะเฉยๆหมั่นไส้เฉยๆผมมันมาหลอดมาพอดีด้วย ผมก็เลยเอาหลอดด้วยแล้วกันหลอดจัดการได้ ผมก็เลยขึ้นมาดันเลนบน ดันเลนบน ตบติบตุบแตกไปอีกหนึ่งรอบ ตอนนี้ไม่ได้ให้เพื่อนกำลังเข้า fight คนเดียว แล้วผมก็ต้องเข้าไปเพื่อช่วยเพื่อนเนี่ย ผมก็เก็บไป2ตัว แล้วอีกตัวสุดท้ายนี่ มึงจะโชคดีไปไหนวะ โชคดีเกิน แต่ตัวนี้แหละ นี่ผมก็เลยแก้แค้นมันหน่อย ขอแก้แค้นหน่อยที่มันหนีผม นี่ แก้แค้นอะไรไม่รู้ ขอแก้แค้นมันก่อน อยากได้ kill ไหนผมห้าวตีมันหน่อย ฝั่งนู้นก็เลยโถมมาหาผมเพื่อจะ kill ผมคนเดียว โอ้ แต่ผมก็รอดมาได้ แล้วผมก็มาเอา buff ฟ้ามัน เอ้ยย่า โหโคตรชิว แต่ตอนนี้แหละผมจะเป็นพลิกกลับเลย มันจะเอามาแย่งเราผมก็เลยจัดการไปอีก1 kill แล้วก็ตามด้วย2 kill แล้วเพื่อนก็ตามได้อีก1 kill แน่แน่เป็นไง เก็บ4ตัวเลย ทีนี้มันเหลือตัวสุดท้ายชิวาน่า ผมต้องจบป้อมได้ด้วยเก ด้วย fight นี้เท่านั้น ผมก็เลยยิงธนูไปแล้วก็ stun ชิวาน่า แล้วผมก็ตีป้อม ตีป้อมดิ เอ้ยไม่ตีป้อมทำไมมึงจะว้าทำไมวะเนี่ย